อาโปแปลว่าคุณย่า
ค่ะ ปีอะไรล่ะคะคุณย่า
คุณย่านี่ถ้าคุณย่าอยู่ตอนนี้อากง90คุณย่า87ประมาณนั้นแต่ว่าก่อนหน้านี้จะมีการทำลูกชิ้นสมัยเราจะเรียกว่า pre-order ก็จะทำลูกชิ้นทำเยอะเลย
ศาลเจ้าพ่อที่ดังๆเลยที่คนจะมากราบไหว้กันศาลเจ้าพ่อเสืออยู่ฝั่งตรงข้ามนู่นนะคะ นี่ที่จอดรถอยู่ข้างหลังศาลตรงตึกส้มๆจอดรถได้ชั่วโมงละ50 บาท ออกจากศาลเดินทางซ้ายมือเดินอีกประมาณ190 เมตร เริ่มต้นจากป้ายมีร้านอาหารอะไร นี่ไงมีแผนที่มีทั้งหมด3แพร่งมีแพร่งสรรพศาสตร์แล้วก็แพร่งนาราตอนนี้เราอยู่แพร่งภูธรนะคะ ศาลอยู่นู่น สวัสดีค่ะตอนนี้ต่ายอยู่เขตพระนครนะคะกรุงเทพ ร้านที่เราจะไปอ่ะเดินเข้าไปในซอยนิดนึง ฝั่งตรงข้ามเป็นร้านข้าวเหนียวมะม่วงนะคะร้านชื่อดัง นี่ไงถนนแพร่งภูธร เข้าไปในซอยอีกไม่ถึง100 เมตร โหยังเป็นตึกเก่านี่ตึกน่าจะเป็น100 ปีแล้วนะ ร้านที่นี่ส่วนใหญ่จะเปิดกันตอนเย็นคั่วไก่สุกี้ บะหมี่แพ่งภูธร หลายร้านเลย ถ้าเข้ามาซอยทางเนี้ยร้านเกือบสุดซอยเลยนะ
สวัสดีจ้าพี่ด้านในเลยครับ
ชื่อร้านนี่นะคะลูกชิ้นทำเองเจ๊เพนสูตรอาโผ
อาโผพี่
อาโผ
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 โผ
ร้านเปิดแล้วนะคะร้านเปิด
ที่ร้านจะเปิด 9:30 นนะคะถึง 4 โมงเย็นประมาณนั้นใช่
หยุดวันไหนบ้างคะ
หยุดเปิดจันทร์ถึงเสาร์ค่ะจะหยุดเฉพาะวันอาทิตย์นะคะหรือว่าบางทีเนี่ยเรามีธุระเราก็จะหยุดเพราะว่าเราทำกันอยู่แค่ในครอบครัวเนาะค่ะ
เอ๊ะอันนี้จอดรถปกติจอดรถได้ไหมคะ
ปกติอะค่ะแถวนี้จะจอดรถค่อนข้างยากเนาะแต่ว่าถ้ามาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเนี่ยพอจะจอดหน้าร้านได้อยู่ประมาณ2คัน
ที่ร้าน signature นี่ก็คือตามชื่อร้านเลย
ใช่ค่ะ signature ก็คือก๋วยเตี๋ยวแคะ ลูกชิ้นทุกตัวที่ร้านเราทำเองหมดเป็นสูตรจีนแคะค่ะจีนแคะแท้ๆเลย อันเนี้ยเต้าหู้ยัดไส้เราจะเรียกว่ายงเทลฟู
ไส้จะเป็นอะไรบ้างคะ
ตัวปลาหมึกแห้งมีหมูค่ะแล้วก็มีเนื้อปลาเหมือนเดิม
ปลาอะไรคะ
เป็นปลาทะเล
กี่ชนิดคะ
3 ชนิดค่ะ
อย่างอันนี้ก็คือต้องทำวันต่อวันไหมคะ
ใช่ค่ะต้องทำวันต่อวันค่ะเพราะว่าด้วยลักษณะของเต้าหู้เนี่ยเราใช้เต้าหู้นิ่มอย่างดีเนาะ จะไม่ใช้เต้าหู้พวงหรือว่าเต้าหู้แข็งเขาจะค่อนข้างมีความเซนซิทีฟเราก็เลยจะจำเป็นจะต้องยัดทุกวันแล้วก็ทำใหม่สดทุกวัน
ผสมเนื้อปลาด้วยไม่ค่อยมีใครผสม
ใช่ค่ะตอนนี้รู้กันอยู่ว่าราคาปลาขึ้นสูงมาก การที่ผสมเนื้อปลาลงไปเราต้องการความหนึบเด้งเพิ่มขึ้นด้วย อันนี้อาโผบอกมานะ อาโผแปลว่าคุณย่า
ค่ะ ปีอะไรล่ะคะคุณย่า
คุณย่านี้ถ้าคุณย่าอยู่ตอนนี้อากง90คุณย่า87ประมาณนั้น
สวัสดีค่ะเจ๊เพ็ญ
ชื่อร้านก็คือเจ๊เพ็ญเจ๊เพ็ญเป็นคุณแม่ก็เป็นลูกสะใภ้เหมือนกัน
ที่สั่งไว้ไหมพี่
เปล่าจะมานั่งทาน
ครับผมเชิญเลยครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้จะมีการทำลูกชิ้นสมัยเราจะเรียกว่า pre-order สมัยอโผเนี่ยก็คือเหมือนปากต่อปากฝากกันมาก็จะทำลูกชิ้นทำเยอะเลย
สวัสดีจ้าพี่ด้านในเลยครับ
โหลเพชรยันโหลเพชรยันก็คือลูกชิ้นหัวไชเท้านึ่งอันนี้ก็คือแคะ original จริงๆที่จะต้องทำถ้าคนจีนแคะอ่ะเขาจะรู้ว่าอันเนี้ยเต้าหู้ยัดไส้เราจะเรียกว่ายงเทลฟู แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เป็นจีนแคะค่ะเขาจะรู้เลยว่าโหลเพชรยันแน่นอนยงเทลฟูแน่นอน
ปกติก็คือทำลูกชิ้นไประหว่างวันไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าลูกชิ้นเราที่ร้านอาจจะเน้นสดใหม่ อย่างลูกชิ้นทอดเนี่ยก็คือจะเป็นวันต่อวัน ใช้มือเนาะเพราะว่าจะได้จับสัมผัสของอาหารได้นะคะ เป็นลูกชิ้นหมูทอดลูกชิ้นทอดเนี่ยเราจะเรียกว่าฝีหยัน เพราะว่าจริงๆแล้วลูกชิ้นทอดเนี่ยเราจะมีส่วนผสมของปลาหมึกแห้งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาหารจีนแคะส่วนใหญ่จะต้องใส่ปลาหมึกแห้ง
ให้มีกลิ่น
ให้มีกลิ่น
ค่ะ
ก็จริงๆจะมีแป้งกรอบค่ะมีเนื้อหมูเนื้อปลา
กี่ชนิดคะ
3 ชนิดค่ะแล้วก็ปลาหมึกแห้งค่ะ ต้องใส่เนื้อปลาด้วยเพราะว่ามันจะได้มีความหนุบด้านในกรอบนอกนุ่มใน จะมีกลิ่นแล้วก็รสชาติบางคนคิดว่าเป็นลูกชิ้นกุ้งแต่จริงๆไม่ใช่เพราะมันมีความทะเลนิดๆ
ใช้เวลานานไหมคะ
ตัวทอดเนี่ยค่ะใช้เวลาประมาณเกือบ10 นาที ลูกชิ้นหมูลวกเราจะเรียกว่ายุกหยันถ้าลูกชิ้นปลาเขาเรียกว่าหวานหยัน
แคะแท้ๆเลย
แท้ๆแน่นอนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หมูตุ๋นเนี่ยสูตรของทางร้านเองเราจะไม่ได้ตุ๋นยาจีนแต่ว่าจะเป็นตุ๋นซีอิ๊วก็คือเป็นสูตรของอาโผเหมือนกัน
นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับ
จริงๆเนี่ยค่ะต้องเท้าความก่อนว่าที่เนี่ยเป็นอู่ซ่อมรถมาก่อนสองคันนี้จะเป็นออสตินค่ะ
อ๋อนี่ก็เป็นรถโอ้รถโบราณเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือแต่ก่อนอะจะต้องบอกว่าแบรนด์อังกฤษอะรถอังกฤษเท่านั้นยังไม่มีญี่ปุ่นนี่แล้วก็ญี่ปุ่นก็จะเข้ามาที่หลัง แบรนด์ก็เลยจะเป็นฝั่งยุโรปซะส่วนใหญ่
รถทั้งหมดนี้ก็คือตอนนี้เครื่องยนต์ไม่ได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ ก็คือเครื่องยนต์ยังมีอยู่ครบแต่ว่าเราขึ้นขาตั้งไว้แล้วก็คือเป็นโชว์แล้ว คันนี้จะเป็นรถประกอบเท่าที่เคยสอบถามข้อมูลมาจะเป็นตั้งแต่รัชกาลที่5ถ้าจะดูทรง ล้อเป็นเหล็กตันแล้วก็ด้านในยังมีโครงไม้อยู่
โอ้แต่สภาพนี่ยังดีอยู่เลยนะ
ใช่ค่ะ
นี่ไงนี่ไงอันนี้เป็นตะเกียงนะเขาไว้ส่องหน้ารถให้มองเห็นทางสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้า
ตอนนั้นเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งลูกค้าที่ร้านเป็น ฝรั่ง เขาเอารูปมาให้ดูว่าตอนเขาเด็กๆเนี่ยเขาถ่ายคู่กับคุณแม่เป็นรถสไตล์นี้และรุ่นเดียวกันเราก็เลยพอทราบอายุคร่าวๆเขาบอกว่าเขาก็อายุ70กว่าจะ80แล้ว
คือเป็นรถโบราณหายากอย่างนี้มูลค่า
จริงๆใช้คำว่าประเมินค่าไม่ได้เพราะว่าเราตีเป็นมูลค่าไม่ได้เพราะมันไม่ใช่รถท้องตลาดมันไม่มีอะไรมาเทียบที่เคยใช่ถูกพี่ประมาณนั้นค่ะ
เจ็ดหลัก เจ็ดหลักนะคะ
อันนี้จะเป็นรูปอากงนะคะแต่ก่อนก็คือให้เช่ารถไปถ่ายละครบ้างอะไรบ้างค่ะนะตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดจะเป็นล้อต๊อกค่ะและอันนี้จะเป็นดอนจมูกบาน
นี่ยังมีทะเบียนรถ
เขายังวิ่งได้อยู่ค่ะวิ่งรอบๆแถวนี้ค่ะเป็นการวอร์มเครื่องเฉยๆ
จะเก็บเป็นที่ระลึกใช่ไหมคะ
มันไม่ได้แค่มูลค่าแต่ว่ามันมีความรู้สึกทางใจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะ
อย่างน้ำซุปนี่ยังไงบ้างคะเห็น
น้ำซุปของเราเนี่ยเคี่ยวมากกว่า8ชั่วโมงแล้วก็ที่ร้านจะต้องแจ้งว่าไม่ใส่ผงชูรส
เริ่มนี่แต่ชิมน้ำซุปยังไม่ได้ปรุงอะไรนะคะ หอมกระเทียมเจียวรสชาติเค็มหวานแบบธรรมชาตินะน้ำซุปเชงเชง ก๋วยเตี๋ยวชามธรรมดา60 บาทนะคะสั่งแบบธรรมดามาถ้าพิเศษ80 บาทเค็มหวานธรรมชาติแล้วนะคะ ใส่แต่พริกกับน้ำส้ม ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะลูกชิ้นก่อนเลยนี่ปลาล้วนอันนี้
สวัสดีจ้าพี่ด้านในเลยครับ
เป็นสไตล์เด้งหนึบนะเนื้อจะหนึบหนึบแต่มีความเด้ง ดึง <laughs> ลูกชิ้นปลานี่อร่อยเลย ลูกแรกก็อร่อยแล้วอะ เป็นสไตล์เด้ง นี่นะคะลูกชิ้นหมู
ก็คือเป็นเล็กแห้งแท้ธรรมดาเส้นหมี่น้ แคะธรรมดาแล้วก็ไชเท้าลวกจิ้มจานหนึ่ง
ลูกชิ้นหมูอ่ะ
โอเคได้ค่ะ
เวลากินแล้วสัมผัสถึงเนื้อหมูเลยนะเป็นชิ้นๆหยาบๆนิดนึงไม่ละเอียด
10 ลูกค่ะพี่
คือชัดเจนหมูก็สัมผัสว่าหมูได้ปลาก็สัมผัสว่าเป็นปลา ชามนี้นะคะสั่งมาเป็นลูกชิ้นรวมมาอย่างละ2ลูกมี10ลูก80 บาท แต่เขาจะมีน้ำจิ้มมาให้นะ นี่ลูกชิ้นไชเท้านึ่งนะคะพอนึ่งเสร็จผิวเขาจะใสๆ ลูกชิ้นไชเท้าว่า เนื้อจะแน่นจะมีไชเท้าแบบเป็นเส้นๆด้วยนะ เค็มแล้วก็เผ็ดเหมือนพริกไทยนิดนึง เนื้อจะแน่นปลาก็แน่นหมูก็แน่นไชเท้าก็แน่น นี่ลูกชิ้นทอด ข้างนอกลูกชิ้นทอดอาจจะกรอบข้างในเนื้อจะนุ่มแล้วมีความหนึบๆเหนียวๆเอาจริงๆประทับใจลูกชิ้นลูกชิ้นอร่อยทุกอย่างเลยนะ เป็นเต้าหู้นิ่มเป็นไส้หมูสับนะ เต้าหู้จะนุ่มๆหวานธรรมชาติไส้หมูว่าเป็นชิ้นๆอยู่ไม่ได้ละเอียดมาก
ทานอะไรดีคะ เส้นเล็กแห้งพิเศษ เส้นเล็กแห้งแคะพิเศษค่ะ
ส้มอะไรอุ้ยลูกใหญ่ ร้านนี้นะคะลูกชิ้นมีเอกลักษณ์คือเนื้อจะแน่นแล้วก็เวลาเคี้ยวจะมี texture อร่อยอร่อยทุกอย่างเลยมี5อย่างยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่1วิวก็ดีใจละค่ะ และเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ